สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ คลิปนี้ก็เป็นชุดที่8นะครับนี่ครับตัวนี้มีชุดว่าซาซันดรานะครับผมก็เป็นโปเกมอน มังกรนะครับผม ตัวกล่องแบบนี้เลยนะครับส่วน EP นี้เราก็จะมาลุ้นกันต่อนะครับว่า ตัวการ์ด พิคาชูจะออกหรือเปล่านะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราจะมาแกะตัว กล่องกันเลยครับ แกะออกมานี่ครับผม2การ์ด แล้วก็ เป็นโปสเตอร์ทำไมลักษณะ คล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็ตัวสติกเกอร์ต้องบอกว่า แทบจะคล้ายกับ ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมตัวโปสเตอร์ก็ดูน่าจะเป็นพิคาชู ไคริวนะครับผมนี่ครับจะเป็นพิคาชูแบบ ขี่ไคริวแล้วก็มี ตัวอีวีนะครับผมแล้วก็ซาซันดรานะครับผมนี่แบบนี้พลิกมาด้านหลังนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นโปเกมอน ปีกนะผมโปเกมอนที่บินได้ทุกตัวนะผมพูดผิดตัวนี้ไม่มีปีกนะครับไม่มีปีกแต่ว่าบินได้นะครับ มา เราจะมาแกะซองกันก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับเราจะมาแกะลุ้นกันนะว่า อีก2ใบนะผมจะได้หรือเปล่านะครับ ใบแรก ซ้ำเหมือนเดิมรู้สึกตัวนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ใบที่2ครับผมผู้ลิ้นซ้ำ จะเป็นรูปสายฟ้าหรือเปล่านะครับผมใบที่3ใบที่3เป็นรูปไฟนะผมเป็นลิซาดอนซ้ำครับผม ใบสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวไคริวนะครับสรุปแล้ว ตัว พิคาชูเราก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะผมก็ทั้งหมดซ้ำนะครับผม มา จบไปนะครับ EP นี้เราจะมา ติดสติกเกอร์กันเพื่อแบบ ให้หายเซ็งแล้วกันครับ ก็เหมือนเดิมผมตัวนี้เหมือนจะเป็นแทบจะมีทุก โปสเตอร์นะครับผม ลิซาดอนติดลิซาดอนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ยังติดไม่แบบโอ้อันนี้จะเป็นปีกของไคริวนะผมแกะมาผิดก็ ติดไคริวแล้วกันครับ นี่ หาลิซาดอนก่อนนะลิซาดอนจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นส่วน นึกว่าลิซาดอนนะผม เป็นไคริวนะครับ นี่ครับผม ส่วนลิซาดอนอันนี้จะเป็นหาง เป็นกรงเล็บนะครับ นี่แล้วก็หน้าท้องจะอยู่ตรงนี้ นี่เรียบร้อย ก็ไปติดกันเอานะผม เพราะว่าโปสเตอร์เนี่ย มัน รู้สึกเหมือนจะ ไม่ค่อยได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม สำหรับ EP นี้ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ได้ซ้ำแบบนี้แล้วก็โปสเตอร์ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะผม รู้สึกเหมือนหลังๆมาเนี่ยสำหรับตัวผมนะ ลวดลายเหมือนมันไม่ค่อยจะ แบบจะแตกต่างจากตัวโปสเตอร์อื่นสักเท่าไหร่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมยังไงก็ ไว้เจอกันในสัปดาห์สุดท้ายแล้วกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่าสัปดาห์สุดท้าย เราจะได้ตัวพิคาชูหรือเปล่านะครับผมโอเคก็ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหาแลกแล้วกันครับผมโอเคก็ใครที่แบบไม่ได้การ์ดไปไหนก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของคอลเลคชันโปเกมอนคอลเลคชันนี้นะผมก็มาคอยติดตามชมกันนะผมให้มัน แบบจะได้รู้กันไปว่าตัวพิกาชูจะออกหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าถัดจากโปเกมอนนี้ตัวของ Happy Meal เนี่ยจะออกอะไรมาแต่คิดว่านะผม ผ่านๆตามาเหมือนจะเป็นตัวที่เป็นแบบผมเคยมีอยู่แต่ไม่ครบนะผมมันจะเป็นเหมือนตุ๊กตาที่เป็นแบบ ตัวเล็กๆกลมๆนะผมเป็นแบบ พวกสัตว์อะไรต่างๆนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่หรือเปล่าผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันในไม่รู้ว่า น่าจะอีก2สัปดาห์ถัดจากชุดนี้หมดนะผมคิดว่านะผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอครับสวัสดีครับ